สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บ MESISE นะครับ วันนี้ฟังเสียงธรรมจากเว็บ MESISE อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะ มาสอนการทำ รูปนะครับ เอารูปที่เรา render แล้วไปประกอบกันในโปรแกรม After Effects นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับว่ากันจริงๆแล้วก็คือเป็นโปรแกรม After Effects เป็นหลัก คราวนี้ผม render จากคลิปที่แล้ว แต่ผมเพิ่มกล้องเดิมเป็น 4 กล้องนะครับ ก็มี Camera 1 2 3 4 แต่ผมตั้งชื่อใหม่เฉยๆเป็น C1 C2 C3 และ C4 โดยผมก็ render เป็นแบบปกติไม่มีอะไรนะครับ เป็นเปล่าธรรมดา แต่ไปสั่งข้ามเฟรมอีกต่างหากนะครับ เป็น 4 ก็คือ 1 แล้วก็ไป 4 ไป 7 อะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นเมื่อผม render แล้ว ผมก็จะได้ออกมาเป็นทั้งหมด 4 โฟลเดอร์ที่เป็นชื่อกล้อง ตอนแรกเป็น C1 C2 C3 แหละ แต่ผมดันกระแดะไปตั้งชื่อใหม่นะครับ ถามว่าผมตั้งเพื่ออะไร ผมตั้งชื่อโฟลเดอร์เพื่อที่จะเวลาเข้ามาAfter เนี่ย มันจะได้ตั้งชื่อตามโฟลเดอร์นี้นะครับ วิธีการดึงวิดีโอจำนวนมากที่เป็นโฟลเดอร์จากกล้องเนี่ยเข้า After นะครับ ก็ช่างง่ายแสนง่าย นี่เป็นเทคนิคแบบเขาเรียกอะไรอะเทคนิคจริงๆเลยนะครับ ก็คือลากทั้งหมดนี้ไปวาง ถ้าคุณ อันนี้กดโอเคไปไม่มีอะไร ถ้าเป็น missing file ธรรมดา คือไฟล์สูญเสียหรือไฟล์หาย ถามว่าทำไมมันถึงไฟล์หาย เพราะว่าผมข้ามเฟรมครับ มันเลยเป็น 1 ไป 4 ไป 7 ปกติมันต้องเรียง 1 2 3 4 5 6 7 ไป 9 10 ใช่ไหมครับ ตอนนี้มันขาดหายไป แต่ไม่เป็นไร ผู้คุณ render ปกติ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เนี่ย มันจะไม่เกิดปัญหานี้ขึ้นมา แต่ใครที่ทำเฟรมข้ามอย่างนี้นะครับ ก็ใช้เทคนิคการ import แล้วก็ multiple file แล้วก็ไปเลือกโฟลเดอร์นั้นๆนะครับ เช่นไปที่ C1 ก่อน แล้วก็เลือกเฟรมที่ 1 มาติ๊กที่ PNG sequence เลือกอันล่างด้วย แล้วกด open ไป Camera ที่ 2 นะครับ เลือกเฟรมที่ 1 ติ๊ก อันบนอันล่าง โอเค อ้าว ชิบหายไปกดสร้างโฟลเดอร์ทำอะไรเนี่ย โอเคนะครับ ไป C ที่ 3 นะครับ แล้วก็กดอย่าลืมนะครับ ติ๊ก 2 อันนี้ด้วย อันบนคือให้มาทั้งหมดทั้งโฟลเดอร์ที่รูปชื่อเรียงกัน ส่วนอันล่างนี่คือให้ข้ามเลขให้เรียงตามเฉพาะเลขที่มี ถ้าติ๊กเฉพาะอันบนเลขจะเรียงนะครับ เช่น 1 2 3 4 2 3 เนี่ยมันจะเป็นเฟรมเปล่า นะครับ เป็นเฟรมเปล่าก็คือจะกลายเป็นรูป error ขึ้นมานะครับ มันประมาณว่ามันจะเรียงให้เราแต่เรามึงไม่มีมาให้กู กูถือว่ามึง error โปรแกรมคิดว่าเราทำผิดนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องติ๊กอันนี้ไว้คือให้ข้ามเลย ให้เรียงตามเลขที่มี ก็กด Open ไป cam ที่ 4 นะฮะ ติ๊กติ๊ก Open โอเค ถ้าใครติ๊กแต่อันแรกไม่ได้ติ๊ก PNG sequence ปุ๊บ มันจะมาแต่รูปนี้รูปเดียว เสร็จแล้วกด done ไป เห็นไหมมันไม่ได้มาเป็น sequence พอเรามี sequence ทั้งหมดนี้แล้วนะครับ ลากครอบ sequence ทั้งหมด มาปล่อยที่ comp ตรงนี้นะครับ นี่คือการสร้าง comp ใหม่ คลิกปุ๊บมันจะถามคุณต้องการสร้าง comp กี่ อันนี้เวลาเริ่มต้นเวลาจบไซส์ขนาดอะไรยังไงช่างมัน เราจะเอาตามนี้เลยนะครับ เอา comp พวกนี้ลากลง ถ้าเราลากเอา PA sequence เนี่ยลากลง comp ปุ๊บ มันจะสร้าง comp ขึ้นตามจำนวน sequence ตอนนี้เนี่ยมันมี create เป็น single กับ multiple single เนี่ยลองดูกดปุ๊บ มันจะลากทั้งหมดมาอยู่ใน comp เดียวกันแต่แยก layer ไป เราไม่เอานะครับ เราไม่ต้องการ เราจะลากเลือกเป็นแบบไปปล่อยปุ๊บ เลือกเป็น multiple คือแยกไป1 sequence ต่อ1 comp กดโอเค เราก็จะได้มาทั้งหมด3 comp นะได้เป็น5 6 7 8 อีกเก่งจริง ๆ ก็ช่างมันนะ คุณก็ไปแก้เอา ต่อจากนั้นนะครับ ก็ดับเบิลคลิกทีละอัน เพื่อเป็นการเปิด comp นั้นๆออกมา แล้วคุณก็นะครับ คุณก็มาเช็คดูนะขาดตกบกพร่องอะไรไหม ถ้าครบโอเคแล้วนะครับ กด Ctrl M กดมาทีละอันเลยนะครับ Ctrl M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  Ctrl กับ M M คือ M Monkey M Money นั่นนะครับ เราก็จะได้แล้วนะครับ 4 อันในหมวดของ RENDER นี่เป็นคีย์ลัดนะครับ Ctrl บวก M เราก็จะสั่ง render ทั้งหมด 4 comp นี้ เราจะ render ทีเดียวพร้อมกันเลย 4 comp เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลานั่ง render ทีละอัน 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 นั่งรอ นั่งเซต อู้ เสียเวลา แต่คราวนี้นะครับ เราจะต้องเซตที่อยู่ให้มันว่าเราจะเอาไปไว้ที่ไหน export ไปไว้ไหน แล้วก็คลิกตรง output to ตรงนี้ คลิก save เอาไว้ในโฟลเดอร์ที่เราต้องการ แล้วกด save ตั้งชื่อได้นะครับ แก้ไขชื่อได้ แต่ปกติมันจะเอาชื่อ comp นี่แหละมาตั้งเป็นชื่อไฟล์ แล้วคราวนี้ตรง lossless เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นเซตระบบตั้งค่าซึ่งของคุณเนี่ยปกติมันจะเป็น AVI ใช่ไหมครับ แต่ผมจะเซตเป็น MOV ผมก็จะแก้ไขค่ามาตรฐานของไอ้ lossless เนี่ยนะครับ ให้มันกลายเป็น MOV ซะง่ายๆครับ กดลูกศรลงมาตรงนี้ครับ คลิกตรงลูกศรสามเหลี่ยมนี้ เลือก make template make template นะฮะ template นี้นะฮะ เราก็จะอยู่ที่ตรงนี้แล้วนะครับ ค่านี้เป็นค่าที่มันตั้งเป็นมาตรฐานมาให้ เราแค่กด edit มัน แล้วก็เซตจาก AVI เนี่ยนะครับ เป็น QuickTime Format อาจจะเป็น Photo ถ้าเป็นชัดๆ แจ่มๆ แหลมๆ เลยก็เป็น AVI ถ้าแบบพอผ่านๆ ก็ Photo JPEG Quality 100 เสียงนะครับ อย่าลืมต้อง render ด้วย คือเราเผื่อไว้ก่อนเผื่อบางทีอนาคตมีเสียงหรือว่ามีอะไรเนี่ย ก็เลือกเป็นเสียงไว้นะครับ เสียงเพลงสองทำต่อไปนี้นะครับ เราควรที่ต้องคลิก Audio Output เอาไว้ด้วย แล้วจากนั้นก็กดโอเค นะครับ แล้ว setting name ก็อาจจะเซตใหม่ก็ได้ แต่ไม่ต้องก็ได้ แต่ผมมีค่า นี้แล้วแก้จากมันก็ไม่ต้องสนใจตรง setting name อะไรตรงนี้นะครับ แล้วกดโอเคไป หลังจากนั้นไฟล์ของคุณก็จะ render มาตรฐานเป็น QuickTime คุณก็แค่กด render มันก็จะ render ทีละ comp นะครับ ขอกลับเป็นเสียงปกติก่อน อ่ะ โอเค มันก็จะ render ทีละ comp ไปจนเสร็จนะครับ คุณก็ปล่อยเลย สมมติ render 100 comp ก็ปล่อยมันทำงานไป คุณก็ไปเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนๆนะครับ ไปแชท Facebook โทรเล่นเกมอะไร Angry Bird อะไรก็แล้วแต่คุณ ก็ไม่ว่ากัน พอเสร็จแล้วมันก็จะมีเสียงนะครับ ดังจะดึง นะครับ ลองคุณอาจจะไม่ได้ยินแต่ผมได้ยินนะครับ แต่ถ้าคุณลองทำดูคุณก็จะรู้ เสร็จแล้ว เราลองไปดูที่โฟลเดอร์นั้นกันดีกว่า เราก็มาแล้วนะครับ 4 อันนี้ คุณก็เอาไปตัดต่อในโปรแกรม Premiere Pro ซึ่งผมจะสอนเป็นคลิปถัดไป ในวันนี้นะครับ เราก็ผมเปิดตรงเนี้ย คุณดูมันก็กระตุกอ่ะ ผมก็เข้าใจ เพราะว่า frame rate ในไอโปรแกรมอัดเนี้ยมันต่ำ มันแค่ 15 เฟรมต่อวิ คุณดูมันโอ้โห มันกระตุก มันน่าปวดหัวนะ แต่ผมก็เปิดให้ทุกคนดูแล้วกันว่าผมก็เปิด ผม render แล้วทำจริงอะไรจริง ที่มันดูเร็วอย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่าผมสั่งข้ามเฟรมนะครับ จากปกติ 1 2 3 4 ผมกลายเป็น 1 ไป 4 คือ ข้ามไปเลย 4 เฟรมนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็โอเคแล้วคุณก็ render ใน After Effects ได้แล้ว ก็ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ ผม NTK MESISE ขอฝากด้วยฝากตัวและอย่าลืมกดถูกใจในเว็บนะครับ มีปัญหาอะไรสามารถแอดมาได้นะครับที่ johan_rsu@hotmail.com ใครหาไม่เจอก็พิมพ์ไปเลยครับ www.mesise.com ซึ่งคุณก็คงดูอยู่ในเว็บ MESISE อยู่แล้ว ถ้าคุณไปดูในเว็บอื่น แสดงว่าเว็บแม่งเอาวิดีโอผมไปลงนะครับ ฝากตบกระบาลเจ้าของเว็บด้วย เสือกเอาวิดีโอกูไปลงโดยไม่ขออนุญาตเชี่ย โอเคครับ วันนี้ก็จบลงแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ ตั้งใจฟังกันมาโดยตลอด แล้วก็ จะทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็วันนี้ก็แค่นี้แล้วเดี๋ยวพบกับคลิป Premiere วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ